เดินเดินครับอยู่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  เร็วตึงๆทำหน้าลิงหน่อยดิ
แล้วจะไปดูดน้ำที่เสื้อ
ทำหน้าลิงหน่อยดิ เดิน แม่มันทำหน้าลิง
จึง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 เอายื่น
ทำหน้าลิงดิ
ทำใส่พ่ออาหารหาพ่อก่อนเลย
ทำหน้าลิงดิลูก
ตึงจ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 ึง โอ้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 จึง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 โอ้ จึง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 
เดิน
จ้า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 
เดิน ตึงๆนี่ลูก ไม่เห็นมันตึงๆไง
ฮึ
เสียขอโทษ
จึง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 จะยืนนี่แหละ
เรียนเก่งหรือไม่เก่งเนี่ย เสียก็จะไม่ว่าอะไรอีกแล้ว
อู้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 จึง